ข้างในไลฟ์ต้องบอกด้วยนะ ปิดประตูเฉยเลย สวัสดีทุกคนนะคะ มาวันนี้มาแบบชิลๆ อยู่ในสวนหลังบ้าน เห็นน้ำตกไหม <laughs> สวัสดีทุกคน โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกแอป ทุกแพลตฟอร์ม ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ วันนี้เราต้องทำเวลาเกี่ยวกับแสง <laughs> เพราะเราอยู่ outdoor ในช่วงพระอาทิตย์ตก สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์เลยทุกคน โอ้ สวยมาก ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์เลย ใครเข้ามาแล้ว ช่วยกันแชร์หน่อยทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คือ 7 กระแส เริ่มทำออนไลน์แนวนี้ไม่หายไปแน่นอน เราเริ่มกันครึ่งปีหลังใช่ไหม นี่คือเดือน 6 ละ ครึ่งปีหลังเอายังไงนะคะ ให้ทุกคนช่วยกันแชร์ก่อน มาเร็วทุกคน ใครแชร์แล้วบอกว่าแชร์แล้วหน่อย สวัสดีคุณสำเร็จแบบสงบใจ คุณธีรพัฒน์แสงโคตร โอเค เป็นไงบรรยากาศดีไหม หลังบ้านนิดหน่อยเอง วันนี้ไม่มีลูกหมามาก่อกวน <laughs> เราก็เลยได้ไลฟ์แบบชิลๆ <laughs> ลูกหมาจริงๆ หมาคนนี้นั่นเอง หลับไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้ว ขอคนละหนึ่งแชร์เร็วทุกคนวันนี้ชิลๆ ชิลๆ อยู่บ้าน ดีไหม ได้ยินเสียงน้ำตกไหมนะ ขอฟังหน่อย
ขอคนละหนึ่งแชร์
โอเค น้ำตกเพิ่งซ่อม ซ่อมโดยนิดหน่อยเอง <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้ว โอ้ แอปนี้เยอะมาก สวัสดีทุกแอปพลิเคชัน แล้วบอกก่อนนะว่า 7 กระแสนี้นะ ทำไมอยู่ๆ นิดหน่อยมาทำคอนเทนต์นี้รู้ไหม เพราะว่าวันเนี้ยในแอปฟ้าเนาะ มันจะมี remind ความทรงจำ เคยเห็นปะ remind ความทรงจำว่า 5 ปีที่แล้วคุณไลฟ์เรื่องอะไร 5 ปีที่แล้วคุณลงโพสต์อะไร ความฮาก็คือ ที่หน่อยเพิ่งแชร์มาหน้าเพจอะ ความฮาคือเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ 5 ปีที่แล้วคือ 2562 นี่หน่อยก็ทำออนไลน์ใช่ไหมล่ะ แล้วนี่หน่อยไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับทำออนไลน์ต่อหรือพอแค่นี้ดี นี่คือตอน 5 ปีที่แล้วอะ นี่หน่อยเลยมานั่งคิดได้ว่า เออ ถ้าคุณจะหาเหตุผลที่จะไม่ทำอะ คุณก็มีคำถามนี้ได้ตลอดแหละ เพราะจริงๆ ถ้าวันนี้คุณอาจจะมองว่า โอ้โห ถ้าเริ่มทำตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว วันนี้ปังไปแล้วอะ ใช่ปะ แต่รูปแบบมันแค่เปลี่ยนไป การทำออนไลน์ใน 5 ปีที่แล้วกับตอนนี้ไม่เหมือนกัน บอกตรงๆว่าไม่เหมือนกัน แต่การเริ่มทำเหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเค ดีไหม อันนี้คือดีไหม ซูมเข้าซูมออกบ้าง หรือชอบแบบกว้างๆมากกว่า แล้วแต่ สวัสดีทุกคนแชร์ยังขอคนละ1แชร์ เนี่ย5 ปีที่แล้วมีคนถามนิดหน่อยว่าครู ทำออนไลน์ดีไหมทำออนไลน์ต่อหรือพอแล้วดีนี่คือ5 ปีที่แล้วคุณ ก็ยังมีคำถามนี้ซึ่งทุกวันนี้ ก็ยังมีคำถามนี้เพราะฉะนั้นนี่หน่อยถึงบอกมาว่าโอเคคุณเลิกถามได้แล้วว่าคุณจะทำตอนไหน คุณต้องทำตอนนี้เพราะนี่มันคือเวลาที่พร้อมที่สุดแล้ว เดี๋ยวให้นิดหน่อยทำไปอีก3 ปีคุณก็จะมาถามคำถามนี้อีกเพราะฉะนั้นเราเอา7กระแสมาบอกเลยดีกว่าว่าแล้วถ้าจะเริ่มตอนนี้จะทำอะไรดีโอเคไหมใครพร้อมพิมพ์7มาทุกคนใครพร้อมจะเริ่มสอนแล้วนั่งชิวไปแล้ว <laughs> ใครพร้อมพิมพ์7มา พิมพ์7มา พิมพ์7ใครพร้อม7กระแสนี้จะได้รู้ว่าไอ้กระแสเนี้ยมันคือกระแสที่ ยังไปได้อีก แล้วนี่หน่อยบอกเลยคำนี้นะบางคนชอบถามว่าครู คนทำเยอะไปไหม ถ้าเราทำเรื่องนี้คนทำเยอะไปไหมถ้าเราทำเรื่อง อะไรอะ จิตวิญญาณคนทำเยอะไปไหมถ้าเราทำเรื่องนั้นเรื่องนี้คนทำเยอะไปไหมนี่หน่อยบอกเลยนะว่า ถ้าวันนี้คุณจะถามนิดหน่อยเรื่องนี้มันก็เหมือนคุณถามนิดหน่อยว่า ร้านอาหารคนทำเยอะไปไหม แล้วมีร้านเปิดใหม่เพิ่มไหมมี แล้วมีร้านที่รุ่งไหมมี มีร้านที่ดับไหมมี จำไว้ว่าทุกเกมนะ มันมีการเข้าและการออกอยู่เสมอ มีคนใหม่เข้ามา มีคนเก่าออกไปเพราะท้อโอ้โหมันสารพัดรูปแบบ คำถามคือวันนี้คุณจะเริ่มได้หรือยัง ใครพร้อมพิมพ์7มาทุกคนโอ้แอปนี้คนดูเยอะมากใครพร้อมพิมพ์7มาแคปหน้าจอให้หน่อย ใครพร้อมพิมพ์7มาทุกคน ใครพร้อมพิมพ์7มาพร้อมไหมพร้อมไหมมันมีคนเข้าออกตลอดอะ พี่ขอ opacity แบบบางกว่านี้นิดนึงหรือเป็นแบบฟ้าอ่อนๆมันดูแรงนิดนึง <laughs> จ้ะมันดูแบบแรงบอกตรงนี้เลยบอกทีมงานตรงนี้เพราะว่าเราไลฟ์ตรงนี้นะด้วยกล้องนะ ห้องเซตอยู่ในออฟฟิศ <laughs> ใครสนใจมาไลฟ์ที่นี่ก็ได้นะทักเข้ามา <laughs> ให้ราคาพิเศษ ที่จะบอกก็คือวันนี้ไปรีบเริ่มซะเพราะตอนที่คุณเริ่มอะ กระแสเนี่ยไม่สำคัญเลยคุณรู้ป่ะ เพราะตอนที่คุณเริ่มอ่ะคุณต้องฝึกตัวเองคุณต้องฝึกวินัยคุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างมันคือตอนเริ่มมันคือกระบวนการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรารู้เรื่องด้วยที่เราจะทำก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นถูกปะ แต่ทำไมนี่ถึงพูดประโยคนี้มาก่อนเพราะต่อให้วันนี้เนี่ยบอก7กระแสกับทุกคนไปนะ แล้วคุณก็จะกลับไปบ้านแล้วก็นั่งสงสัยมันอยู่ดี เพราะคุณกำลังใช้สมองของคุณในการหาข้ออ้างให้ตัวเองไม่ทำ ถึงแม้นี่จะบอกวันนี้ Data ที่เอามาบอกนะ ข้อมูลมาจากแอปดำของจริง เป็น Data จริง ๆ และมาจากแอปฟ้าที่ เพิ่งประกาศปล่อยฟีเจอร์ใหม่ ๆ ออกมาล่าสุดที่เขาเพิ่งมีงาน conference กันไป แล้วก็มาจากแอปดำที่เขาเพิ่งจัดงานเกี่ยวกับเรื่อง content creator ไป ข้อมูลที่เอามาบอกคือ Data จริง ๆ ซึ่งถ้าคุณจะหาเหตุผลให้ตัวเองไม่ทำ Data ที่หน่อยเอามาบอกก็ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าปล่อยให้ความรู้อันนี้มันหายไปและไม่มีค่าด้วยการที่คุณมองว่ามันไร้ค่าเหมือนทุกๆปีเช่นเคย เลิกได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยว ถ้าไอสิ่งที่มา confirm ก็คือไลฟ์ที่หน่อยเพิ่งแชร์เมื่อ 5 ปีที่แล้วของตัวเอง มีคนมาถามว่าทำออนไลน์ตอนนี้ทันไหม ทุกวันนี้ก็มีคนถามเหมือนเดิม และทุกปีก็มีคนถามคำนี้ นี่หน่อยบอกเฮ้ยเลิกถาม ไปทำซะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำคำถามคุณจะเปลี่ยนไป มันจะเป็นคำถามที่เอ้ยฉันจะทำคลิปแบบไหนดี ฉันจะไลฟ์แบบไหนดี ฉันจะนำเสนอแบบไหนดี ฉันจะหาข้อมูลเพิ่มจากไหนดี ฉันจะฝึกตัวเองยังไงดี ไม่ใช่มานั่งถามอยู่นั่นว่าทำตอนนี้ทันไหม เพื่ออะไร และถ้าบอกว่าทันก็ไม่ทำอยู่ดี <laughs> โอเคปะทุกคนโอ้โห นี่มันเป็นไลฟ์ข้างนอกที่ดุเดือดได้ยังไงวะ <laughs> อะ โอเคไหมทุกคนอ่ะแชร์ก่อน ขอคนละหนึ่งแชร์โดนทุกดอก ใช่วันนี้ถึงบอกว่าไอ้สิ่งที่เราพูดกันไปให้เนี่ยเอา Data จากคนที่ทำงานในแอปดำมาบอกคุณ เอาข้อมูลงาน conference ล่าสุดจากแอปฟ้า ไม่ทำอยู่ดี ไม่ทำอยู่ดี โอเคไหม เพราะฉะนั้น พร้อมไหม พร้อมไหมคนละหนึ่งแชร์ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาในแอปนี้ ขอบคุณทุกคนมาก คนละหนึ่งแชร์ แล้วแต่ วันนี้ตอนท้ายไลฟ์จะมี trick ให้ด้วยว่า ไอ้สิ่งที่หนูจะบอกไปทั้งหมดเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่ามันมีคนทำอยู่แล้ว ไม่สำคัญหรอกว่ามีคนทำอยู่แล้วหรือเปล่า สำคัญว่าคุณจะหาจุดแตกต่างให้กับคอนเทนต์ของคุณได้ยังไง แล้วอันนี้เนี่ยจะสอนท้ายไลฟ์ตอนท้ายเท่านั้น วันนี้เราเริ่มเลย เราเริ่มเลยขอบคุณทุกแอปพลิเคชันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฮอตฮิตและมีทั้งหน้าเก่าออกไปหน้าใหม่เข้ามา วงการที่ฮอตที่สุดทั้งธุรกิจและออนไลน์อันที่หนึ่ง ความงามและแฟชั่น ก็ยังเป็นเรื่องที่สนใจอยู่เพราะอะไร เพราะมันเป็นเรื่องคนจะแคร์ตัวเองอยู่แล้ว ทั้งความงามและแฟชั่นนี่เนี่ยพูดตรงๆนะพูดในฐานะโค้ชแล้วกัน คือ ทำไมความงามและแฟชั่นถึงยังเป็นเบอร์หนึ่งในทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือการทำคอนเทนต์ เพราะคนแคร์สายตาคนอื่น พูดตรงๆ เพื่อให้คุณเข้าใจ insight ด้วย นึกออกปะไม่ใช่แค่เอามาบอก เพราะคนแคร์สายตาคนอื่นเมื่อไหร่ ถึงแม้นิดหน่อยจะสอน mindset สอนจิตวิญญาณว่าเฮ้ยคุณอย่าไปแคร์เลย ตลาดโลกก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้แบบนั้นถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองในมุมธุรกิจ สิ่งนี้ขายได้แน่นอนทำไมบริษัทอันดับหนึ่งถึงเป็น LVMH คือบริษัทที่ขายแบรนด์เนม เพราะคนสนใจเรื่องภาพลักษณ์ คนสนใจเรื่องคนที่มองเข้ามาหาเรา เหมือนที่คุณอะไม่ทำออนไลน์สักทีเพราะกลัวโดนแซวอะมันก็คืออยู่ใน category แรกเหมือนกัน ก็คือ คุณกลัวว่าคนจะมองคุณไม่ดี คุณกลัวว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ มันก็คืออยู่ในเรื่องภาพลักษณ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจริงเราไม่จะไม่ต้องใช้คำว่าแฟชั่นและความงามก็ได้ แต่มันคือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการมองเข้ามาของผู้คน คนอยากสวยขึ้น คนอยากดีขึ้น คนอยากแต่งตัวให้ดีขึ้น ซึ่งนิดหน่อยไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญนะ มันโคตรสำคัญเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังทำได้ดีอยู่ ถ้าคุณเห็นเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็มีนักธุรกิจหน้าใหม่ที่เป็นวัยรุ่นที่ทำเครื่องสำอางทำอะไรแล้วโอ้โหยอดขายถล่มทลาย คนก็ยังแคร์เรื่องนี้อยู่ เพราะฉะนั้นความงามและแฟชั่นยังไปได้ดีอยู่ แต่ต้องหาแนวคอนเทนต์ที่เป็นของตัวเองอ่ะเดี๋ยวพูดให้ครบ 7 ข้อก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวนิดหน่อยค่อยไปไล่ว่าควรทำคอนเทนต์ให้แตกต่างยังไง โอเคป่ะทุกคน อันนี้ข้อที่ 1 ความงามและแฟชั่นยังขายได้ดีอยู่เสมอ แต่อย่าทำแบบเดิมอ่ะ อย่าทำตามๆเขาอย่าทำเหมือนเหมือนเขา หาจุดแตกต่างและเป็นจุดเด่นให้ตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นอายกตัวอย่างให้เลยแล้วกันในระหว่างรอทุกคนแชร์นะ คือคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันจะต้องสวยเท่านั้น ฉันถึงจะเป็น beauty blogger ได้ ฉันจะต้องขาวเท่านั้น ฉันถึงจะเป็น beauty blogger ได้ นิดหน่อยบอกไม่นะ beauty blogger ตอนนี้มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ขาวไม่ขาว คือมีทุกรูปแบบจากคนหน้าเป็นสิวแล้วหายเป็นสิว มีทุกรูปแบบ คนที่สวยอยู่แล้วเนี่ยยังลังเลเลย ว่าจะตามดีไหม เพราะเขาไม่มีจุดร่วมอะไรกับฉันบางอย่าง เอ้ย เดี๋ยวไปบอกตอนท้ายด้วยกัน <laughs> สองอ่ะเดี๋ยวบอกให้หมดก่อน แสงจะหมดทำไงดีทุกคนสองท่องเที่ยวกับกิน ก็ยังมาแรงอยู่ เพราะคนทำงานเหนื่อยๆ ก็อยากจะกินของอร่อย เพราะมันเพิ่มสารความสุขในร่างกาย อยากจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนให้มันฮิวใจ แล้วเดี๋ยวทุกวันนี้การท่องเที่ยวมันไม่ยากเหมือนแต่ก่อนใช่ปะเพราะแต่ก่อนเนี่ยกว่าจะไปไหนทีอาจจะต้องทัวร์เพราะมันไม่ได้มี Google Map ไม่ได้มีรีวิว ไม่ได้มีบอกละเอียดในเว็บไซต์ แต่ทุกวันนี้แค่ดู YouTube ก็ไปตามได้แล้ว แล้วไปได้แบบง่ายๆ ถูกๆ ใช้เงินไม่เยอะ ท่องเที่ยวและกินก็ยังเป็นเบอร์ที่แรงอยู่ ยังมาได้แบบเขาเรียกว่าอะไร ก็ไม่เห็นยูทูบเบอร์ชื่อดังตอนนี้ที่คนคลั่งเขาสุดๆ ก็ยังเป็นเรื่องท่องเที่ยว คือบางคนไม่ได้ไปเที่ยวแค่ดูก็ฮิวใจ บางคนไม่ได้ไปกิน แค่ดูกินก็ happy นึกออกป่ะ อันนี้คือตลาด mass นะนิดหน่อยไม่ได้พูดถึงแค่ในวงการของนิดหน่อยนะ อันนี้คือเริ่มจากอันนี้ก็ได้ แล้วอย่าคิดว่าเฮ้ยมันจะซ้ำกันหรือเปล่า เปลี่ยนการนำเสนอ การเปลี่ยนการนำเสนอเนี่ยไม่ใช่แค่ คุณต้องทำ production ให้ดี คุณต้องพูดให้เก่งไม่ใช่นะ บางที back to basic บางทีขอบ้านๆธรรมดาแล้วมันเป็นตัวคุณ พูดง่ายๆ แต่พูดจากใจ อาจจะเป็นตัวดึงดูดคนมากกว่า production แสนล้าน ก็ได้ โอเคป่ะทุกคน แสงเริ่มหมดใช่ไหม อ่ะ ถัดมา อันที่สาม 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 คืออ่ะท่องเที่ยวกินเนี่ยนี่หน่อยบวกให้อีกอันหนึ่งที่เป็นเทรนด์ของปีที่แล้ว แล้วก็ยังฮิตอยู่ก็คือคนสูงอายุด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการ mix เรื่องของนิดหน่อยคือยังไงรู้ปะ สมมุติว่าตลาดผู้สูงอายุกำลังมาในตอนนี้เนาะในเชิงธุรกิจ ถ้าคุณเป็นคนท่องเที่ยวที่อายุเยอะหน่อย สมมุติคุณเกษียณละ คุณอยากทำคลิปท่องเที่ยวชิลๆบ้านๆตัดต่อง่ายๆ คุณต้องไปเที่ยวอยู่แล้วอะคนเกษียณยังไงก็ต้องไปเที่ยว ทำไมไม่อัดคลิปลง YouTube ไปเลยอะ กลายเป็นว่าตลาดที่กำลังมาแรงตอนนี้คือตลาดผู้สูงอายุ แล้วคุณเป็นคนสูงอายุแต่มาทำ vlog ท่องเที่ยว มาทำ vlog กินอะ เฮ้ยเนี่ยคือการ cross เรื่อง คือการแบบทำให้ตัวเองแตกต่าง ไม่ได้เกี่ยวกับ production ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน ไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุน แต่เอาจุดแข็งของตัวเองมาเป็นจุด เข้าใจไหมมาเป็นจุดขาย แต่คนมองจุดแข็งตัวเองไม่ค่อยออก ชอบมองจุดแข็งตัวเองเป็นจุดอ่อน เพราะไม่หาข้อมูล อย่างนี้หน่อยทำไมพูดเรื่องนี้ เพราะปีที่แล้วเนี่ยหน่อยก็เพิ่งพูดเรื่องสี่กระแส ก็จะมีผู้สูงอายุ มีสัตว์เลี้ยง มีหลายอันมากจำไม่ได้ แต่จำได้แน่ๆคือผู้สูงอายุกับสัตว์เลี้ยงที่หน่อยพูดปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเทรนด์ธุรกิจนี้กำลังมา ไม่ว่าจะในประเทศไหนเทรนด์ผู้สูงอายุกำลังมา งั้นฉันเป็นผู้สูงอายุดิ เอางั้นฉันเป็นจุดแข็งดิ แต่บางคนบอกอยู่นั่นแหละว่าจุดอ่อน ผู้สูงอายุเนี่ยจุดอ่อน นั่งตอกย้ำตัวเองอยู่นั่น เพื่ออะไรอ่ะ คุณต้องหาเหตุผลให้ตัวเองเติบโตดิ โอเคป่ะ ข้อที่สาม ข้อที่สาม บ้านและสวน ชื่อนี้เลย บ้านและสวนก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้าน คอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้า โอ้โห มีหลายช่องมากที่ทำแล้ว นี่หน่อยชอบดูมาก แต่ทำแบบชิลๆ แค่ให้ดูว่าปลูกต้นไม้ยังไง แค่ให้ดูว่าผักแบบนี้กินได้ไหม ชิลๆอ่ะ แต่คนดูเป็นล้านอ่ะ แบบนั้นก็ได้ที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับสวน และถ้าคุณเกษียณมาอยู่บ้านเฉยๆอ่ะกลับไปที่เรื่องคนอายุเยอะอีกแล้วคือไม่อายุเยอะก็ได้ แต่นี่เนี่ยพยายามยกตัวอย่างคอนเทนต์ที่มันแตกต่างให้ทุกคนดูว่า คุณไม่ต้องแตกต่างด้วยการใช้เงินอย่างเดียว ลองแตกต่างด้วยจุดแข็งของคุณบ้าง โอเคไหมบางคนอาจจะถามว่าอ้าวครู แล้วครูรู้ได้ไงว่ามันเป็นจุดแข็ง เพราะนิดหน่อยอยู่ในวงการนี้ <laughs> ในงานของนิดหน่อยเนี่ยเราต้องอัปเดตเรื่องนี้ตลอดเรื่องธุรกิจเทรนด์กระแสทุกอย่างเราอัปเดตตลอดเพราะเราต้องมาสอนใช่ไหม เราเลยมองออกว่าเนี่ยโหทำไมคนอายุเยอะไม่ทำเรื่องนี้แล้วลูกนิดหน่อยบอกลูกศิษย์ตลอดทำไมไม่สอนคนที่อายุเยอะสมมุติว่าเราอายุ50บวกทำไมเราไม่สอนคนที่50บวกทำเรื่อง1 2 3 4ตามเรื่องของคุณแต่เวลานิดหน่อยบอกอย่างนี้นะคนจะรู้สึกว่าก็ฉันไม่อยากโชว์อายุ เห็นปะมองจุดแข็งของตัวเองเป็นจุดด้อยอะ ก็เกิดเป็นอะไรไม่ได้เพราะมองด้วยอคติมองไม่เที่ยงอะมองไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงอะพอคุณมองไม่เที่ยงเมื่อไหร่ ที่เหลือก็ผิดหมดเพราะคุณก็จะไปซีเรียสว่าแล้วคนจะมาว่าฉันแก่ไหมนู่นนี่นั่นนี่คือเหตุผลเวลามองไม่เที่ยงมันเป็นแบบนี้ โอเคปะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังจะมีรอบสด ให้เบนขึ้นไว้ เรากำลังจะมีรอบสด มือใหม่ออนไลน์สำหรับใครที่อยากได้ไอเดียแบบนี้ในการทำคอนเทนต์ในการอยากจะเริ่มครูมันทำยังไงไม่เข้าใจเลยโลกออนไลน์ในแต่ละแพลตฟอร์มเป็นยังไงบางคนไม่ต้องลงรอบสดก็ได้คุณดูวันนี้คุณเอาไปทำได้เลยแต่ใครรู้สึกว่าโหกดปุ่มยังกดไม่เป็นเลยครูไม่รู้จะเริ่มยังไงนิดหน่อยแนะนำรอบสดตอนนี้วันที่14กรกฎาคม รอบสดปกตินิดหน่อย 49,900 วันนี้ทำให้ในราคาพิเศษเพราะอยากให้ทุกคนเริ่มไม่อยากให้เริ่มช้าไปกว่านี้เพราะถ้าบางคนที่เริ่มตอนที่นายบอกเนี่ยว่าเป็นคนสูงอายุแล้วทำท่องเที่ยวแบบชิลๆบ้านๆสบายๆกินง่ายๆแล้วถ้าเขาเอาสิ่งที่นายพูดอะไปทำแล้วอะ คุณยากปะ ปีหน้าคุณมาเริ่มยากปะเริ่มยากแล้วเพราะอาจจะมีคนจะจองตลาดนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นทำรอบสดนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณได้เริ่มทำสักทีแล้วเอาไอเดียนิดหน่อยไปวันๆนิดหน่อยไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงหมา <laughs> ทำออนไลน์นั่งเสพคอนเทนต์นั่งดูเอเจนซี่ดู การตลาดของเมืองนอกนั่งดูเทรนด์ต่างๆวันๆนิดหน่อยทำแค่นี้เพราะฉะนั้นเอาสมองนิดหน่อยไปเลย แล้วนิดหน่อยจะพยายาม mix เรื่องให้คุณเพราะนิดหน่อย ทำมาแล้วกับตัว นึกออกไหมนิดหน่อยทำออนไลน์มา8 ปีแล้วกำลังจะ8 ปี ทำได้เป็นร้อยล้านคือเราเห็นตลาดจริงๆเราเคยขายจริงๆเรารู้ว่าคนชอบแบบนี้และไม่ชอบแบบนี้มาเจอกันนะรอบสดมือใหม่ออนไลน์เสกเงินจากออนไลน์วันที่14กรกฎาคมจาก 49,900 บาทวันนี้เนี่ยให้ราคาพิเศษ 25,900 บาทเบนขึ้นโปสเตอร์ยังขึ้นไลน์ไปยัง ถ้าใครทักตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่ที่นะเพราะว่าคนลงเยอะมาก SIKRUNIZZNOI เพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มทำออนไลน์พยายาม mix เรื่องแล้วคุณถึงจะแตกต่างเพราะถ้าคุณไม่ mix เรื่องแล้วคุณเอาเรื่องนั้น pure ๆเลยอ่ะคุณต้องไปแข่งกับเจ้าตลาดที่เขามีอยู่แล้ว แต่หน่อยแอบบอกนะ จริงๆแข่งกับเจ้าตลาดก็ยังสู้ได้ เพราะก็จะมีเจ้าตลาดบางคนนี่แอบบอก <laughs> ก็จะมีอยากรู้ปะ ก็จะมีเจ้าตลาดบางคน ที่รู้สึกท้อแท้ <laughs> ที่รู้สึกว่า จบแล้ววงการนี้ ถ้านี่หน่อยเห็นใครมีอาการนี้นะ ในหัวนี่หน่อยจะคิดเลยถึงตากูละไปเลยเจ้าตลาดเก่าไปเลยถึงเวลาคนหน้าใหม่เข้ามาแล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันมีคนเข้าคนออกเสมอ หาวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ไม่ใช่เห็นเขาท้อแท้ก็ไปท้อแท้ตามไปห่อเหี่ยวตามเนี่ยพอไวเบชั่นเราต่ำ เราจะเป็นแบบนี้ เราจะห่อเหี่ยวตามแทนถ้าไวเบชั่นเราสูง อยู่ในพลังงานที่ดีเราจะเห็นวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับเราเสมอ เรื่องนี้สำคัญมากอ่ะให้ข้อที่4ฝนจะตกปะเนี่ย <laughs> เก็บกล้องไม่ทันเลยโอเคเดี๋ยวรีบจบก่อน ข้อที่4หมวดสปอร์ตและกีฬาและเกม ยังใช้ได้อยู่นี่หน่อยก็นั่งดูตลอดหมวดสปอร์ตกีฬาเกม อันนี้ก็ยังมาแรงเพราะฉะนั้น คอร์สเรื่อง อันที่ ฮะ ไม่3คือบ้านกับสวน4คือสปอร์ตกีฬาแล้วก็เกม แล้วก็เหมือนกันอะถ้าใครที่อยากรู้ว่าตัวเองจะเริ่มยังไงให้แตกต่างและอย่าไปสู้เจ้าใหญ่หาเรื่องที่มันแตกต่างที่มันเป็นจุดแข็งในตัวคุณแล้วนี่หน่อยเก่งเรื่องนั้นมาก เพราะนี่หน่อยเจอลูกศิษย์มาเยอะไม่ใช่เก่งเพราะว่าโอ้โหเรารู้อย่างรู้ไม่ใช่ เก่งเพราะนี่หน่อยสอนลูกศิษย์มาเป็นหมื่นคน คนสำเร็จกับคาตานี่หน่อยเยอะแยะมากมาย
รอบสดใครกลัวว่าทำไม่ได้กดปุ่มไม่เป็นไม่
รอบสดนะใครกลัวว่าทำไม่ได้กดปุ่มไม่เป็นคุณจะไม่ได้เจอสิ่งนั้นเพราะเราจะทำทุกอย่างให้คุณได้ทำได้เริ่ม ไม่มีทางปล่อยคุณแน่นอนเพราะนี่คือจุดแข็งของนิดหน่อยเรื่องนี้ คือทำให้คุณจากศูนย์แล้วทำเป็นได้แต่คุณต้องอยู่กับเราไงเพราะถ้าสมมติอยู่บ้านอย่างเงี้ยคุณท้อคุณก็หนีละ คุณรู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่ทางฉันเลยหรือกดแค่กดผิดปุ่มเดียวอ่ะคุณก็รู้สึกท้อละในความเป็นจริงมันไม่ใช่ถ้าเรามีคน support เรามีคนที่โอ้ยมันไม่ใช่มันแค่อันนี้เองมันจบไง มันง่ายไงมันไม่รู้สึกว่าเราท้อ เพราะเรามีเพื่อนนึกออกไหมอ่ะอันที่5ตลาดสัตว์เลี้ยง เหมือนนี่หน่อยเลี้ยงหมาเนี่ยโอ้โหนี่หน่อยช็อกมากนะนี่หน่อยเลี้ยงหมา คือ คุณรู้ไหมว่าเราเจออุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแบบเยอะสุดๆแล้วเราก็รู้ว่า ฝนตกใช่ปะอ่ะรีบแล้วรีบแล้ว <laughs> แล้วเราก็รู้ว่า โอ้โหวงการนี้ไปได้ไกลมากแล้วในจีนตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่ก็คือในจีนเขาบอกเลยว่าตลาดสัตว์เลี้ยงกำลังมาแรงสุดๆและกำลังอยู่ไปอีกยาวมากเพราะคนไม่ค่อยอยากมีลูก แต่คนอยากได้ความรักความอบอุ่นอ่ะก็เลยเลี้ยงสัตว์แทนลูกนี่เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปแล้วฝนตก <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ข้อที่6ข้อที่6คือ ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวใครที่มีประสบการณ์ในเรื่องไหนเอาออกมาได้หมดเลย อันที่7ฮิวใจอะไรก็ได้ที่ฮิวใจเอาล่มมาหน่อย <laughs> เอาล่มมากางหน่อย อะไรก็ได้ที่ฮิวใจ คนชอบหมดเพราะฉะนั้นเวลาคนถามเรื่องจิตวิญญาณทำได้เสมอ เปลี่ยนวิธีการนำเสนออย่าทำตามชาวบ้านเขาเอาจุดแข็งของตัวเองมาเท่านั้นเองนี่คือข้อที่7นะทุกคนเรื่องจิตวิญญาณเรื่อง mindset ทำได้เพราะคนต้องการอะไรที่ฮิวใจและในโลกที่ มันเป็นเทรนด์มันเป็นกระแสโซเชียลเข้ามามีบทบาทเยอะมากๆคนเครียดง่ายคนสมาธิสั้น สิ่งนี้อยู่ได้โคตรยาว สิ่งนี้จะอยู่ได้โคตรยาวและยาวมากๆเอาคุมปลั๊กไว้อันหนึ่งแล้วคุมกล้องไว้ <laughs> ฝนตกคน <laughs> โอเคไหม โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น ใครสนใจรอบสดนะไปลงได้แล้วก็คือวันที่14กรกฎาคม LINE แอดครูนิดหน่อย KRUNIZZNOI ถ้าใครสะดวกลงออนไลน์ก็ได้ตอนนี้ออนไลน์อยู่ที่ 9,999 บาทแต่ถ้าใครอยากลงเฉพาะเรื่องตอนนี้เซ็ต16 คอร์สนะถ้าลงคู่กับรอบสดก็คือ 25,900 อ๋อยังไม่ได้บอกราคาเลยใช่ปะ รอบสด โอเค 49,900 เหลือ 25,900 บาทถ้าใครจะลงคู่กับ16 คอร์สเลยที่มีครบจบในเรื่องออนไลน์สอนทุกแพลตฟอร์มอย่างละเอียด ตอนนี้อยู่ที่ 16,900 บาทถ้าลงคู่กันนิดหน่อยให้16 คอร์สเหลือเพียง 13,900 บาทแต่ต้องลงคู่กับรอบสดนะ เนาะโอเค เหลืออะไรนะ ลงคู่ เหลือ 25,900 บวกกับ 13,900 ลดเพิ่ม 3,000 แต่ถ้าลงแยกหรือลงเป็นออนไลน์ก็จะเป็น16 คอร์สมีทุกแพลตฟอร์มมีทุกอันเรียนกันทั้งปี 16,900 บาทถ้าลงอย่างเดียวแต่อยากให้มาเจอรอบสดจะได้เริ่มทำจะได้เริ่มสักทีครูคอร์สเรื่องให้หน่อยถามเลย ครูคอร์สเรื่องให้หน่อยคุณรู้ไหมมีลูกศิษย์ที่ไหนคุณยุ้ยอ่ะตอนนี้เขาก็ล้านวิวอีกแล้ว มีผู้ติดตามประมาณตอนนี้แสนผู้ติดตามจากมาลงรอบสดนิดหน่อยสร้างรอบสดเหมือนกันรอบสดมือใหม่เหมือนกันแล้วก็เปิดเพจวันนั้นทีมงานคิดชื่อเพจให้แล้วเขาก็ไปทำคลิปต่อไปทำรัวๆเลยจากไอเดียนั้นที่ตอนแรกเขาสงสัยด้วยว่ามันจะได้เหรอครูทุกวันนี้ล่าสุดมีคลิปล้านวิวแล้วเขา100,000ผู้ติดตามโดยออร์แกนิก เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มได้ยัง คุณยุ้ยเรียนกันได้หน่อยน่าจะปีที่แล้วเนาะ ทุกวันนี้มี100,000ผู้ติดตามอ่ะ มีคอร์สแล้วมีรอบสดมาจัดที่เนี่ยมาจัดที่ของนิดหน่อยด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะเริ่มได้ยังหรือจะนั่งสงสัยต่อไปลังเลต่อไปและอีก3ปีมาถามนิดหน่อยใหม่ว่าทำออนไลน์ยังทันไหม นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเริ่มได้แล้วเลือกได้แล้วตัดสินใจได้แล้วเราเริ่มทำเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มทำคำถามในหัวคุณจะเปลี่ยนไปคุณจะไม่ถามนิดหน่อยแล้วว่าทำตอนนี้ยังทันไหม แต่คุณจะเพิ่มศักยภาพในตัวคุณเรียบร้อยแล้วคุณจะแบบ คิดแนวทำแนวนี้ดีไหมครูจะเปิดอันนั้นดีไหมครูจะขายอันนี้ดีไหมครูไล่คำถามพวกนี้มันคือคำถามที่พัฒนาตัวคุณอะ โอเคป่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจทักไลน์แอดนะคะ ครูนิดหน่อย @krunizznoi ผ่อน 0% 10 เดือนได้ บัตรเครดิตได้ ออกใบกำกับภาษีได้เนาะ ตอนนี้เราต้องไปแล้วทุกคน เราจะต้องหนีฝนกับกล้องของเราทั้งหมดในตอนนี้ <laughs> โอเค ไปแล้วทุกคน ขอบคุณมาก บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายทุกคน โอ้ คนดูเยอะนะ ไปทัก